สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout นะครับผม วันนี้ผมจะพาคุณไปลุยที่สถานีโทรทัศน์นะครับผม นี่เลยทุกคน มีคนขอการ์ดนี้มาใช่ไหมป่ะเราไปลุยกันดีกว่าครับผม นี่ครับผม ผมเพิ่งซื้อมาเลย ส่วนราคาในตลาดตอนนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับผม มา มาดูกันดิว่าเราจะได้อะไรดีๆไหม เป็นการลงสถานีโทรทัศน์ครั้งที่สองนะครับผม ตั้งแต่มันอัพเข้ามานะ ผมยังไม่เคยไปเลยนะทุกคน อืม ไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ถึงห้าวิครับผมตายครับผม นี่ผมไปสำรวจมาก่อนละ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผม สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Top Up Shop เติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเซฟ สี่ ช่อง หรือว่าเซฟ หก ช่อง แพ็กเกจ วี ไอ พี สิทธิพิเศษต่างๆ สามารถไปจัดได้เลยนะครับ ราคาถูกกว่าเราเติมเองแน่นอน เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นอีกมากมาย ส่วนช่องทางการเติมก็มีอยู่ด้วยกัน สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ผ่านช่องทางแฟนเพจ Top Up Shop เติมเกมราคาถูก วิธีที่ สอง ผ่านช่องทาง LINE อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมถูกเติมไว สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้เลยต้อง Top Up Shop เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่าง อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับ เออ คือว่าประเดิมรอบแรก ทุกคนมันส่งให้ผมมาคนเดียว <laughs> ตรงนี้ก็มีเซฟหนึ่งใบนะผม มารอบที่หนึ่งครับ อะไรวะเนี่ย คือจับคู่มาสรุปก็คือให้ผมมาคนเดียว เมื่อกี้เห็นปืนแขวนอยู่นะผม โอเค ตรงนี้ในเซฟนะผม มีของม่วงสองชิ้นนะครับ ยังมีคนอยู่อยู่นะครับผม เอ่อ สามพัน สี่พันนะผม แล้วก็ปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับ หมวกตรงนี้ อืม แล้วก็มีกล่องตรงนี้ด้วย เดี๋ยวให้ดูราคานะครับผม เอ็ม พี เอ็กซ์ ราคา สี่หมื่น นะครับผม ชิ้นนี้ราคา สองพัน นะครับผม ยอดรวมเราได้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม รอบแรก คือแบบสถานีโทรทัศน์อ่ะ ผมสังเกตนะผม เท่าที่ผมเล่นนะ ถ้า สิบห้า นาทีแรกอ่ะ จะเดือดมากเลยทุกคน หลังจาก สิบห้า นาทีนั้นผ่านไป แมปมันจะเข้าสู่แบบเงียบนะครับผม เพราะว่าทุกคนเริ่มออกไปหมดแล้วนะผม โอเค รอบที่สองครับผม รอบนี้ผมรู้สึกว่าผมไปคนเดียวไม่ไหวแน่นอน ผมก็เลยเรียกน้องๆที่เล่นด้วยกันมาช่วยนะผม เพราะว่า เออผมไม่มีความรู้ในเรื่องสถานีโทรทัศน์เลยนะผม มา รอบที่สองครับผม
มาด้วยด้วย
กว่าจะเข้ามาถึงทุกคน พี เก้าสิบ ผมล่วงไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ต้องขอบคุณน้องๆครับผม
เลย
ถ้าไม่มาช่วยในงานเข้าแน่นอนนะครับผม
บทมันก็ยิงแรงเกิน
ในเซฟมีอะไร เป็นหูฟังนะผมแล้วก็อะไรเนี่ย
คุณเชื่อในลง
กำไรเงินเหรอ
โอเค
สี่พันกับสองพันครับผม
ไปกันมา ของแรงไปว่ะของแรงไปว่ะ
อันนี้เลเซอร์พันหนึ่งแล้วก็
ปึ๊บ
อันนี้สองพันครับผม
อยู่ดี
รวมกันแปดพันนะครับผม รอบที่สามครับ น้องๆก็บอกว่าไม่ไหวแล้วทุกคน คือผมพาน้องเขามาลบเยอะมากเลยนะ เพราะว่าคือมีคนหนึ่งที่เล่นเก่งเลยน้องเจมส์น้องเจมส์เก่งมากครับผม ส่วนผมกับอีกน้องอีกคนหนึ่งก็กำลังฝึกครับผม เอาพูดตรงๆเราเราไม่เคยมานะครับผม ตอนนี้เริ่มจะปรับตัวได้แล้ว รอบนี้ได้ที่ห้าพันนะครับผม โอเค รอบนี้ผมมาเร็วครับผม เซฟยังไม่เปิดนะ มา มาถึงก่อนนะผม รอบที่สี่ครับ ในนี้มีอะไร ปืนก็ไม่มีนะ หรือว่าปืนมัน drop ยากวะเนี่ย เป็นนาฬิกากับ ยู เอส บี เหรอ สี่พันหรือเปล่า สองชิ้นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดอะ อะไรเนี่ย ยาวๆ โอ้โห รอบนี้ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยนะครับ ได้ที่สี่พันนะครับผม โอเค มาดูที่เซฟตรงนี้ก่อนครับผม ของตรงนี้ยังไม่มีใครค้นเลย เพื่อนเรามาแล้วครับผม โอเค รีกระสุนก่อน ผมติดแบบล่างนะทุกคน <laughs> อาจจะดูขัดตานะผมเวลาเติมกระสุนนะ จริงๆผมรู้อยู่วิธีการเติมน้องคนนั้นเขาแนะนำมาก็ใช้ได้อยู่ครับผม คือเราสามารถคลิกกระสุนแล้วเราก็ไปคลิกที่แม็กได้เลยนะครับผม แต่ว่าผมยังไงก็ไม่ชินนะทุกคน คือผมเล่นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วมันก็เลยติดเป็นนิสัยนะผมต้องขออภัยด้วยนะ โอเค มาดูในเซฟกันดีกว่าครับผม อู้ อะไรเนี่ย เอ่อ สามพัน กับเงินอีกสามพัน ปิดประตูไว้ก่อนครับผม ห้องนี้คือเท่าที่ผมเล่นนะทุกคน คือมันยังไงวะ จะว่ามีคนมาเปิดบ่อยไหม ก็ไม่นะทุกคน คือผมมาเกือบทุกรอบก็ได้เปิดเกือบทุกรอบครับผม ถ้าเข้ามาถึงนะ แต่ส่วนมากจะเข้ามาไม่ถึงไงล่ะ <laughs> ตายก่อนนะผม โดนดักนะครับผม โอเค ข้างหน้านี้จะมีอีกหนึ่งกล่องตรงนี้ มีคนเคยได้ซีดีด้วยนะ ผมเห็นสตรีมเมอร์หลายคนมากเลย เขาได้ซีดีจากตรงนี้ครับผม ส่วนเรานั้นนี่เลยเอกสาร <laughs> ไม่เป็นไรครับผม เออ มันยังมีอีกหลายรอบ มา รอบถัดไปครับผม รอบที่ห้าแล้วนะครับ เปิดเข้ามาปืนก็ไม่มีครับผม ดูในเซฟ สิงโตหนึ่งตัว เฮ้ย สี่ช่อง เอื้อ โอ้โห มันก็ให้มาแพ็คคู่เลยนะ สภาพ หมื่นแปดครับผม สองชิ้น ได้ของใหญ่อีกแล้ว อันนี้แพงไหมเนี่ย ปืนนี้เล่นดีมากเลยนะทุกคน ปืนสายขาวเนี่ย เพื่อนเขารอรูทเซฟฟรีอยู่ ช่างเขาแล้วกันครับผม มา โอ้โห สามสี่ตัว แล้วผมจะทันไหมเนี่ย สิบหกวิ ไปดีกว่า ไม่เอาแล้วครับผม มา ดูในกล่องนี้ เป็นลูกซอง เอ้ย เอาไปเล่นได้แล้วเนี่ย อันนี้แพงไหม หนึ่งพัน ไม่เก็บครับผม กล่องนี้ล่ะ เผื่อเจอหมวกอวกาศในนี้นะ ผมเคยได้นะผมในกล่องหมึกเนี่ย หมวกอวกาศเลย โอเค ไม่มีครับผม <laughs> มารอบถัดไปครับ รอบที่หกแล้วครับผม อุ้ย รอบนี้เป็น เอ็ม พี เอ็กซ์ ครับผม มัน drop แค่ เอ็ม พี เอ็กซ์ เหรอทุกคน อันนี้ในโหมดปิดกั้นนะผม ไม่ใช่โทรทัศน์ใหญ่นะ
เฮ้ยเฮียนายเหลือเกิน
เป็น
ไอ้เฮียเปิดห้องเลยเหรอ
โทรทัศน์เล็กอุ้ย อันนี้หกหมื่นได้อยู่นะผม หกหมื่นกับสามพัน มีของทองให้ดูแล้วครับผมชิ้นหนึ่งครับผม อย่างน้อย โอเค ได้ที่ หกหมื่นสาม แล้วก็บวก เอ็ม พี เอ็กซ์ ใช่ไหม สี่หมื่น หนึ่งแสนสามพันนะครับผม รอบนี้ เอาเรื่องอยู่ มา รอบถัดไปครับผม รอบที่เจ็ดครับผม
อุ้ย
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 น้องเขาก็อุ้ยด้วยนะผม อันนี้ผมกดกับน้องชายน้องบ่าวผมนะผม แต่ว่าน้องเขาโดนบอสลูดไปเรียบร้อยแล้วรอบนี้ <laughs> อุ้ย อันนี้สี่หมื่น แปดหมื่นเลยนะทุกคน แค่ปืนอะ ผมจะเอาไปให้หมดเลยทุกคน เอ่อ
พี่นัททิ้งปืนผมเลยพี่
อืมของ <laughs> ของมันทำไมแปลกๆวะทุกคน อุ้ย มีใครโยนระเบิดมา น้องมันบอกให้เราทิ้งปืนไปนะผม แต่ว่าไม่ได้เราฝ่าฟันมาด้วยกัน <laughs> เราต้องเก็บไปให้ด้วยครับผม เดี๋ยวนะ ผมขอจัดกระเป๋าแป๊บหนึ่ง ผมว่าผมมีช่องใส่อยู่นะผม รอบนี้ถ้าผมรอดได้เนี่ยรวยมากเลยนะทุกคน คือผมบวกชนะบอสด้วย เราได้บอสมาด้วยครับผม แล้วก็บอสราคาห้าหมื่นเลยนะ เกาะบอสแพงมากเลย นี่เลยครับผม เดี๋ยวไปขาย ไม่ใส่ลงเองหรอกทุกคน แล้วก็ปืนบอสเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะ อันนี้ก็สี่หมื่นเลยนะทุกคน แล้วก็ปืนสองกระบอกนี้อีกสี่หมื่น แค่ปืนเนี่ยแปดหมื่นแล้วทุกคน ผมจะเก็บแค่ปืนนะผมรอบนี้ได้ที่แปดหมื่นครับ เดี๋ยวขอจัดกระเป๋าก่อน นี่เลย ปามาอีกแล้ววะ โอ้โห มีตัวดักหน้าด้วย โอเค นี่ไง เราจะทิ้งทำไม เราเอาออกไปได้ก็ออกไปครับผม ยังไงดีวะ สรุปก็คือไม่รอดทุกคน <laughs> มา รอบถัดไปครับผม รอบที่แปด อุ้ย ถ้ารอดได้เมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ผมรวยเลยนะผม ฟื้นเลยนะ เมื่อกี้ได้แปดหมื่น รอบนี้ก็บวกชนะคนมาครับผม โอเค อันนี้ห้าพัน แล้วก็อันนี้สามพันครับผม เป็นแปดพัน เก็บทุกอย่างทุกคน นี่เลย รอบนี้ไม่มีปืนนะครับ โอเค ได้ที่ แปดพัน นะทุกคน แห้งๆไปนะผม มารอบที่เก้าครับผม อุ้ย มีไนท์วางบนโต๊ะด้วยทุกคน ดูในเซฟก่อนครับผม สี่ช่อง โอ้ ได้อยู่นะครับผม อันนี้หกหมื่นนะครับผม กับอันนี้ เป็นวิทยุเหรอ ตรงนี้ล่ะ กล่องเครื่องมือ ไม่ได้อะไรครับผม อันนี้หกหมื่นกับอีกหกพัน หกหมื่นหกทุกคน ไหนตรงนี้ผมคงไม่เก็บครับผม <laughs> เออ ไม่รู้ว่ารวยหรือเปล่าทุกคน ไนท์เหลืองไม่เก็บอ่ะ ไหนๆก็ไม่มีใครฟาร์มแล้วนะผม เดี๋ยวผมพาฟาร์มรอบนี้ มาดูกันดีว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างครับผม เซฟเลย สิบสาม นาที สรุปของแดงไม่ออกเลยนะ อืม เหลือรอบสุดท้ายอ่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม ถ้าไม่ได้สงสัยต้องมาอีกรอบแล้วเนี่ย โอ้โห ของม่วงล้วนๆเลย ปิดไว้เหมือนเดิมครับผม มา มาดูที่ลิ้นชักกันต่อดีกว่า เผื่อเจอซีดีในนี้ ไม่มี ไม่มี ชั้นสุดท้ายครับ อุ้ย อะไรเต็มช่องเลย อู้ มีกุญแจ เก้าหมื่น เลยทุกคน แพงกว่าของทองแล้วนะตอนนี้ ต้องสลับแล้วทุกคน โอ้โห นี่ไง ปัญหาของเซฟสี่ช่องนะทุกคน ถ้าเราเอาหกมาเนี่ย เราคงไม่ต้องเอาของออกเยอะทุกคน รอบหน้าผมต้องจัดแล้วทุกคน ที่นี่เลยทุกคน Top up shop นะทุกคน อย่าลืมนะครับผม <laughs> กล่องนี้ล่ะ อู้ เป็นแมกกาซีน ราคาแพงอยู่นะเนี่ย โอเค น้องผมเชิญมาละ สรุปได้ที่นี่เลยทุกคน เราต้องเอาของทองออกนอกเซฟนะ มารอบสุดท้ายครับผม รอบที่สิบ เป็น เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับผม หนึ่งกระบอก อันนี้ สี่หมื่น นะผม แน่นอนละ เราได้ สี่หมื่น แน่นอนแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย ถ้าออกได้นะ วงเล็บถ้าออกได้ ของทอง ไม่มีเลยทุกคน นี่ สามพัน สามพัน หกพัน สี่หมื่นหก ในนี้ล่ะ โอเค อันนี้หนึ่งพันไม่เอานะผม ได้ที่สี่หมื่นหกทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้อีกทีหนึ่งนะผม เดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าผมได้ยอดมาเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็ต้องขอตัวฟาร์มไปก่อนครับผม ไปเจออะไรเจ๋งๆนะครับผม ไปไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยครับผม โอเคครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการเปิดคีย์การ์ดห้องผอนะครับผม สิบรอบนะครับผม สำหรับคีย์การ์ดที่เราซื้อมาคือ สามแสนสี่หมื่น นะครับผม ยอดที่เราได้ ทั้งหมด ก็คือ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ทุกคน พูดตรงๆคลิปนี้ติดลบทุกคน โอเค เดี๋ยวเราคงต้องไปซ้ำอีกรอบหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม แต่ก่อนที่ผมจะไปผมขอฝากร้าน Top Up Shop ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้เลยต้อง Top Up Shop เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างเลย สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ